แถวมาจะเริ่มเหรอ
นี่อ่ะ เดี๋ยวป้าซื้อ
โนจืฉันไม่ได้เอามาจ้ะฉันนั่งแต่น้ำมาจ้ะ
นี่
ฉันเอาแต่น้ำมานี่ไงน้ำเธอเนี่ย
ฉันขอสวยตอนขึ้น
ตอนลงฉันก็เติมลงมาเลย
ตอนลงไม่เป็นไรจ้ะ
ตอนลงฉันไม่ถ่ายแล้ว
ฉันถือว่าฉันประสบความสำเร็จแล้วจ้ะ โอ้ให้ฉันประสบความสำเร็จแล้วจ้ะ
มีครับผมมีครับสมัยก่อนครับผม
พวกแตกกันมึงเลย
ทำไมนะ
เพราะวันนี้มีกอล์ฟสมัยก่อน
ตชดทหารแตกไงแม่งขึ้นมา เอาปืนราบมาตีพื้นบน เลิกคุย คนคนพื้นที่เสร็จคนพื้นที่หมด
เนี่ยแล้วก็ชด
ตอนนี้ ต่อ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 
สมัยที่จิ๊บเป็นลมเนี่ยอย่างนี้แหละกูดึงกระเป๋าจิ๊บ จิ๊บอย่างเงี้ยจิ๊บเดินหน้ากูเดินหลัง
อลัน
อย่างเงี้ยจิ๊บก็เป็นลมไงจิ๊บบอกแม่แม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปจินเก่า
กูก็สะดึงเป้
เราจะขอโชคลาภกันก่อนครับผมตอนนี้เขาเรียกว่าปากปลาวาฬนะครับ ตอนนี้เป็นก้อนหินขอโชคลาภขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งเออในวันที่ สิบเจ็ด มกราคมครับ
ไปเลยเคไปเลย
รางวัลที่หนึ่ง ปากปลาวาน จะเหลิม
ปากปลาวาฬ